ชายหนุ่มเล็ดยุดกับชู้จนท้องก็เลยหย่าเมีย แต่มารู้ทีหลังว่าชู้เนี่ยไม่ได้ท้องลูกตัวเอง ก็เลยซมซานกลับมาหาเมีย เล็ดยุดไปเล็ดยุดมาจนเมียตัวเองเนี่ยท้อง ช็อกอีกทีเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นหมัน สรุปแล้วพ่อแท้ๆของกิฟคือใครกันแน่
พ่อแท้ๆของกิ๊บก็คือป้าเอง
เรื่องจริงที่พีคยิ่งกว่าละครนะคะ เมื่อทนายความด้านการหย่าร้างชื่อดังของเกาหลีใต้ค่ะ ชื่อว่าพักอึนจูนะคะ พี่แกเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยคดีที่ดูแลอยู่ ซึ่งเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยได้ประสบพบเจอกับความจริงที่มันน่าตกใจ ว่าลูกที่ตัวเองแบบทำมาแท้ๆเลยนะ ทั้งเล็ดยุดกับเมียน้อยและเมียหลวงเนี่ย ไม่ใช่ลูกของตัวเองเลยสักคนเดียว
ไม่น่าเชื่อ
ทนายพักอึนจูนะคะเล่าว่าเรื่องราวเนี่ยเริ่มต้นจากคู่สามีภรรยาวัย ยี่สิบ ปลายๆ ที่แต่งงานกันมาประมาณเกือบ หก ปีแล้ว แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีนะ แต่ว่าไม่ได้มีลูกด้วยกัน ก็คือเล็ดยุดมาตั้งแบบตั้ง หก ปีแล้วอะแต่ไม่มีลูกด้วยกัน จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ เมียหลวงเนี่ยจับได้ว่าผัวเนี่ยแอบไปเล็ดยุดกับกะสีรูในโรงแรมจนตั้งท้อง ชีก็เลยฟ้องหย่าทันทีเลยพอหลังจากที่หย่าขาดจากเมียหลวงใช่ไหมอีตาพ่อใหญ่พ่อ ตัวผัวเนี่ยก็ได้ไปเล็ดยุดเอ้ยไม่ใช่ก็ไปแต่งงานใหม่กับเมียน้อยก็คือก็จริงๆก็ก็เล็ดยุดกับเมียน้อยจนท้องนั่นแหละอ่ะก็ได้ไปแต่งงานกับเมียน้อยแต่ที่พีคคือตรวจ ดี เอ็น เอ กับลูกของเมียน้อยเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะเด็กคนนั้นเนี่ยไม่ใช่ลูกของเขาเขาก็เลยโกรธมากแล้วก็ตัดสินใจหย่าเป็นครั้งที่สองทีนี้พ่อใหญ่อันนี้เขาก็ซมซานกลับไปหาเมียที่รักที่สุดนะคะเมียหลวงเนี่ยก็เล็ดยุดไปได้สักพักเมียหลวงก็ท้องอีกบัดทีนี้นะคะพ่อใหญ่เขาก็ไปตรวจสุขภาพแล้วหมอก็วินิจฉัยว่าเขาเนี่ยเป็นภาวะไม่มีตัวอสุริจุ หรือเป็นหมันนั่นเองซึ่งก็หมายความว่าเขาเนี่ยไม่สามารถเล็ดยุดให้ใครท้องได้ซึ่งมันหมายความว่าไม่ใช่แค่ลูกของเมียน้อยนะที่ไม่ใช่ลูกของตัวเองแต่ลูกของเมียหลวงที่กำลังอุ้มท้องอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆของตัวเองเหมือนกันอ้าวแล้วมันเป็นลูกของอะไรวะใครวะอ่ะเรื่องราวสุดซับซ้อนเรื่องนี้นะคะทำให้เขาเนี่ยต้องกลับไปหาทนายพักอึนจูอีกครั้ง <coughs> สำหรับกำไรเพื่อดำเนินการฟ้องหย่าเป็นครั้งที่สามก็ไม่รู้ว่าจะสงสารหรือว่าจะยังไงดีกับพ่อใหญ่อันนี้นะคะก็ อืมนั่นแหละนอกใจไปเองแต่คิดว่าเมียน่าจะเพิ่งมา นอกใจ ตอนไปอยู่กับเมียน้อยแล้วมั้งคิดว่านะ และคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัดสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ